ลัวว่าโหขนาดเงิน10,000ของเรายังหายากเลย แล้วนี่เทรดหุ้นจะเป็นไปได้ยังไงว่าแบบจะหาเงินได้เยอะขนาดนี้ ได้เยอะมาก มี2ตัวนี้จำไม่ได้ว่าตัวไหนแตะ100อะค่ะ100กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นเลยแน่นอน คืนค่าคอร์สแล้วแน่นอน ไม่มีความรู้เรื่องหุ้นเลย แล้วก็ได้มีโอกาสมาเรียนคลาสนี้ทำให้หนูรู้สึกว่ามั่นใจที่จะกล้าถือหุ้นทั้งๆที่เราอ่ะไม่ได้มีความรู้มาก่อนหน้า อาจารย์สอนทุกเรื่อง ตั้งใจให้เราอ่ะเข้าใจจริงๆ อยากจะขอบคุณอาจารย์ทั้งสองคนมาก ที่แบบตั้งใจสอน ตั้งใจบอกเคล็ดลับไม่กักเลย วิธีการสอนของอาจารย์ทั้งสองคนคือ อาจารย์คนนึงอธิบายอีกคนนึง อธิบายเป็นภาษาง่ายๆ ถ้าอาจารย์ทอมมี่พูดอย่างนี้ อาจารย์บัณฑิตก็จะแปลเหมือนแปลเป็นภาษาเด็กน้อยให้พวกหนูฟังอีกทีนึงเนี่ยก็จะมีการให้แบบลองทำเวิร์กช็อปทำแล้วทำอีกถ้าไม่ได้ยังตอบผิดอยู่เยอะๆจริงๆก็จะให้ลองอีกลองอีกลองจนแบบเหมือนแทบจะจับปากกาเขียนให้ แล้วก็แทบจะเทรดให้เลย <laughs> แต่แค่ว่าเราต้องมากดมือถือของเราเองเท่านั้นเอง คุณแม่แนะนำมา บอกว่าเอ้ยพึ่งถ้าอยากเรียนหุ้นเนี่ยให้ลองไปเรียนกับอาจารย์บัณฑิตสิแกสอนเข้าใจง่ายนะ แกตั้งใจสอนเราจริงๆนะ ถึงแกจะแบบพูดเร็วๆ แต่ว่าดูเหมือนจะดุแต่ไม่ดุนะคะ อาจารย์ไม่ดุเลยในการเทรดหุ้นที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยคิดว่าจะได้เปอร์เซ็นต์เยอะขนาดนี้ คิดว่าแบบการเทรดหุ้นก็แค่แบบ 5% 10% อันนี้ถือว่าเยอะแล้ว แต่ล่าสุดที่ถือ AS มาตัวเมื่อประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ก่อนนะคะได้เยอะมาก แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเอเชียนมั้งคะเอเชียนกับ AS มี2ตัวนี้จำไม่ได้ว่าตัวไหนแตะ100อะค่ะ100กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นเลยแน่นอน คืนค่าคอร์สแล้วแน่นอน <laughs> คือเป็นคนไม่ได้ทุนเยอะลงแบบตัวละประมาณ100,000ตามที่อาจารย์แนะนำเลยเพราะว่าไม่เคยเทรดเริ่มแรกเลยอะไม่เคยเล่นก็เลยกลัวว่าโหขนาดเงิน10,000ของเรายังหายากเลย แล้วนี่เทรดหุ้นมันจะเป็นไปได้ยังไงว่าแบบจะหาเงินได้เยอะขนาดนี้ คือยินดีอ่ะยินดีที่จะแนะนำเพื่อนให้เขามาเรียนกับอาจารย์จริงเพราะว่าเราไม่ได้หลอกเราลองมาแล้วแล้วเราก็ทำได้จริงๆค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากๆค่ะสวัสดีค่ะ